Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
ห้าดาวลูกมาสักสองชุดหน่อยลูกเอ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ยซ้ำแม่งเอ้ย กูจะดีใจทำไมวะเนี่ย กูจะดีใจทำไมวะ สวัสดีวัยรุ่น เอช เอช ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อมีสปินเข้ามาใหม่นะครับทุกคนครับ เป็นเซตจ่าฝูงอีกานะครับ แล้วก็มีเอ่อเซตฝูงตะกแตนนะครับ ผมได้แค่หัวไปนะ ทุกคนนะ แล้วก็มีเซตมัธยมผีดิบนะครับทุกคนครับ มี สามเซตที่ผมยังไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็เนี่ยเซตตัวแทนธาตุผมก็ขาดแค่หัวนะครับ ก็ภาวนานะครับทุกคนครับให้มันได้เซตตัวแทนธาตุวันนี้นะครับ ให้ได้ผมประดับตัวแทนธาตุนะครับทุกคนนะ ก็คือเหลืออีกผมแค่อันเดียวผมก็จะปิดเซตนี้แล้วว่ะคือไม่ปิดสักทีนะฮะทุกคนนะ โอเคนะฮะคลิปนี้น่าจะสุ่มยาวนะครับทุกคนแต่เอาเป็นว่าผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าผมจะสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มี แปดร้อยสี่สิบเจ็ด สปินนะครับทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปเลยกันเลยนะครับโอ้โหสี่ดาวมาครับทุกคนไปสวยครับเซตจ่าฝูงอีกามาแล้วฮะทุกคนครับไปครับ มาห้าดาวมาเฉิดฉายหน่อยคลิปนี้เราต้องเฉิดฉายอย่าให้เขาพูดว่าเราเกลือ อย่าให้เขาพูดเราจะเกลือทุกคลิปไม่ได้นะเว้ยโอ้โหสภาพมา มาสามดาวโอ้โห โอ้โหร้อยกว่าหมุนแล้วมา อืมมาซ้ำๆอย่างนี้แหละของที่มันได้แล้วก็ให้จังเลยมาครับทุกคนครับโอ้โห โอ้โหสวยครับ สวย ก็กางเกงกางเกงเอ่อผีดิบมาแล้วฮะแล้วก็หัวผีดิบนะครับมาละโอเคเราขาดสองอันเนาะมาโอ้โหสองร้อยห้าสิบหมุนยังเงียบอยู่นะครับทุกคนครับยังไม่มีวี่แววที่ห้าดาวจะมานะโอ้โหฟึบอืมไม่ปิดไม่มีห้าโอ้ยมาเลย มาเลย ก็เอ่อเซตจากฝูงอีกาเราขาดแค่แค่แค่ฝูงอีกานะครับก็คือข้างหลังอะปีกอะแล้วก็กางเกงเนาะทุกคนเนาะไปเฮ้ยเราเราลืมเซตตะกแตนไปได้ไงวะเนี่ยโอเคเซตตะกแตนต้องมาด้วยนะฮะ ห้าดาวลูกมาสักสองชุดในลูกเอ้ยห้าดาวโอ้โหตอนนี้ก็เราก็เหลือห้าร้อย ห้าร้อยสปินแล้วนะทุกคนเนาะก็สามเราหมดไปสามร้อยแล้วครับทุกคนก็ยังเงียบอยู่โอ้โหโนเนียบ้านงานมาครับกางเกงมามาเออเออรองเท้าก็มารองเท้าผีดิบก็มามาดิเราขาดแค่ปีกสี่ดาวนะทุกคนนะไปมาหน่อยขอหน่อยปิดหน่อยเหอะนะปิดสักเซตหน่อยก็ยังดีนะทุกคนนะไปครับ ไป อือหือโนเนียอีกแล้วเอาอีกแล้วคลิปนี้กูโนเนียอีกแล้วผมโนเนียอีกแล้วว่ะทุกคน มาหัว หัวกระตักกระแตนเอ้ยเฮ้ยเอ้ยหัวเราครบแล้วนี่โอ้โหหน้ากาก หน้ากากนินจามาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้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 ทุกคนครับดูครับผมแบบไม่ต้องสืบครับทุกคนเพราะว่าผมเหลือแค่ห้าดาวหัวนะเฮ้ยไม่ต้องสืบครับทุกคนน้องๆไม่ต้องสืบเลยฮะโอ้โหดีใจว่ะแต่แบบเก็บอาการเก่งนะทุกคนนะเฮ้ยแบบชิลเลยอะปิดแล้วว่ะครับทุกคนก็ปิดแล้วว่ะโอเคเราก็เหลือเป็นส่วนของสี่ดาวนะครับทุกคนครับโอเคครับลุยต่อนะครับคือกำไรละตอนนี้คือคือแบบไม่เกลือแล้วครับคือผมคุ้มแล้วแต่ก็ยังมีความหวังโอ้ครับก็แบบคลิปนี้แบบมันไม่เกลือครับทำไงอ่ะคืออยากเกลือโอ้โหสี่ดาวมารัวๆเลยครับตอนนี้สี่ดาวเราจะขาดเป็นแค่เสื้อกับกับขาแล้วกันเนาะอ่าแล้วก็ขากับหลังอ่ะขอขากับหลังมาอืมสี่ดาวมาลูกอย่าย่อท้อสี่ดาวมาอืมมา อือหือลุ้นลุ้นจัดเลยครับตอนนี้เนี่ยฟึบโอ้โหเอ่อสามดาวตอนนี้ที่เราขาดเราขาดอะไรนะสามดาวเราขาดแค่เสื้อนะฮะทุกคนนะเฮ้ยโอ้โอ้ยซ้ำแม่งเอ้ยกูจะดีใจทำไมวะเนี่ยกูจะดีใจทำไมวะโอ้โหห้าดาวไม่ต้องมาละลูกห้าดาวไม่ต้องมาละโอเคเสื้อมาลูกปิดหน่อยโอ้โหเอ้ยได้อยู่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 นะเราขาดรองเท้านะทุกคนนะก็คือขานั่นเองขอขาสี่ดาวแล้วก็เสื้อเสื้อสามดาวแล้วก็หลังนะอะไรก็ได้ที่เป็นสี่ดาวมาก่อนมาสี่ดาวมาลูกขอหน่อยขอ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึงสองร้อยสปินแล้วนะทุกคนเนาะก็หมดหมดไปเยอะอยู่เนาะเฮ้ยเสื้อมามาลูกโอ้ยลูกเอ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อยดี มาเฮ้ยแต่สี่ดาวผมรู้สึกว่ารอบนี้ออกดีนะทุกคนเนาะดีกว่าคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะคือหลายๆคลิปที่ผ่านมาคือแบบออกยากอะทุกคนมาลาทุกคนครับเซตนี้เราปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคแบบ แบบชิลอะถ้าชิลกว่านี้คือขอขอขอสี่ดาวได้ปะ ขอแบบปิดสี่ดาวได้ปะ มาปิดโอ้โห โอ้โห แม่งไม่ปิด มา สี่ดาวโอ้โห ห้าดาวสองสามทีแล้วทุกคน คือแบบเวลาไม่อยากได้ก็มาจังเลยเนาะ โอ้โห มา ถือว่าพี่ขอ มา เดี๋ยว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  มา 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 ฟึบ โอเค โอเคครับก็ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะเราก็อ่าปิดเซตตัวแทนธาตุครับซึ่งเป็นเซตที่เราชื่นใจมากนะครับทุกคนครับเราก็ได้มาเป็น เจ็ดพัน เพชรเนาะทุกคนเนาะส่วนเซตจ่าฝูงอีกาเราก็ได้มาเป็นสองชุดนะครับได้เป็นเสื้อแล้วก็กางเกงเราขาดแค่ปีกข้างหลังเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ถ้าปิดก็จะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ก็คุ้มอยู่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เซตฝูงตะกแตน นะครับเราก็ได้มาเป็นเป็นปีกนะครับแล้วก็เป็นเป็นเสื้อนะครับทุกคนครับเราขาดแค่ขานะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ส่วนเซตมัธยมผีดิบนี่คือเราปิดไปแล้วนะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาชุดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็ปิดคลิปไปกับหกสหายนะครับทุกคนครับก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับทุกคนครับเราเรา เดี๋ยวเราได้เจอรีไซเคิลกันเร็วๆนี้นะครับทุกคนครับบ๊ายบายนะครับ